สวัสดีค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management วันนี้พบกับปิงจิดาภาค่ะ แล้ววันนี้ปิงพาทุกคนมาที่คลองหลวงปทุมธานีนั่นเองค่ะ โดยหมู่บ้านนี้นะคะ คือหมู่บ้านพฤกษา สิบเอ็ด ค่ะ และบ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่ สามสิบทับสี่ศูนย์หก นั่นเองนะคะ อยู่ที่ซอย สาม ค่ะ เข้ามาจากซอย สาม นะคะ ก็เลี้ยวซ้ายก็จะเจอกับบ้านเลยค่ะ โดยบ้านนี้นะคะ มีพื้นที่ สิบแปด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะ และบริเวณหน้าบ้านนะคะ พื้นก็มีการปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีพื้นที่สำหรับจอดรถได้หนึ่งคัน แล้วก็มีพื้นที่สำหรับทำเป็นโซนนั่งเล่นอีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะ ปิงก็เข้ามาอยู่ในบริเวณตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยส่วนแรกที่เราจะเจอนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณห้องโถงค่ะ ทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกได้ค่ะ สามารถวางโซฟาขนาดกว้างได้เลยค่ะ ตรงนี้ และถัดไปจากตรงนี้นะคะ ก็จะมีกำแพงกั้นที่แบ่งสัดส่วนระหว่างห้องโถงกับห้องรับประทานอาหาร เดี๋ยวปิงจะพาไปดูว่าห้องรับประทานอาหารเนี่ยสามารถวางโต๊ะได้กว้างขนาดไหนค่ะ ค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ โดยสามารถวางโต๊ะขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ สามารถรับประทานได้ หกถึงแปด คนกันเลยทีเดียวค่ะ และในด้านตรงข้ามนะคะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับจัดวางชั้นวางทีวี หรือจะเป็น built-in ก็ได้อีกด้วยค่ะ และถัดมานะคะ ทางด้านซ้ายของตรงที่รับประทานอาหารตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณห้องครัวนั่นเองนะคะ ห้องครัวก็จะมีขนาดกว้างก็คือเต็มความยาวของบ้านเลยนะคะ ก็จะมีซิงค์สำหรับล้างภาชนะต่างๆนะคะ รวมถึงมี top ไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ ค่ะ และในส่วนนี้นะคะ เป็นด้านขวาของตัวบ้านนั่นเองนะคะ อย่างด้านขวามือของปิงนี่นะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับจัดวางชั้นวางทีวีได้นะคะ หรือใครจะ built-in เป็นชั้นวางทีวีก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถรับชมโทรทัศน์ได้จากทางโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยค่ะ และทางด้านซ้ายมือของปิงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งด้านล่างก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะคะ มีสุขภัณฑ์อย่างครบครันนะคะ สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ และถัดมานะคะ เดี๋ยวปิงจะพาขึ้นไปดูชั้นสองกัน ซึ่งบันไดเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาของตัวบ้านนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะปิงก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองของตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้มีสองชั้น และชั้นสองนี้นะคะ ก็จะมีห้องนอนทั้งหมดสามห้องค่ะ โดยสามห้องนอนนะคะ ก็จะมีขนาดพอๆกันทั้งสามห้องเลยค่ะ และบริเวณส่วนกลางของชั้นสองนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะคะ โดยห้องน้ำเนี่ยมีสุขภัณฑ์ให้ครบครันค่ะ แล้วก็มีขนาดที่กว้างค่ะ สามารถใช้งานร่วมกันได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนแต่ละห้องเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องนอนแรกเลยนะคะ ห้องนอนนี้นะคะจะอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ โดยสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ค่ะ และก็มีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ค่ะ และห้องนี้นะคะก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ เป็นห้องนอนที่สองนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านเหมือนกัน แต่อยู่ทางด้านขวานะคะ อันนี้ก็จะมีหน้าต่างค่ะ สามารถเปิดระบายอากาศได้ค่ะ และภายในห้องนะคะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ และสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้ค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนสุดท้ายนะคะ เป็นห้องนอนที่สามของตัวบ้านค่ะ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านนั่นเองค่ะ มีหน้าต่างนะคะ สามารถเปิดระบายอากาศได้ค่ะ และภายในห้องนะคะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้อีกเช่นกันค่ะ และสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกเช่นกันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านพฤกษา สิบเอ็ด เริ่มต้นที่หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขับตรงไปบนถนนรังสิตนครนายก ห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการคูคต คลองหลวง ขับต่อไปอีก สองจุดแปด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้นะคะ ที่พฤกษา สิบเอ็ด นะคะ บ้านเลขที่ สามสิบทับสี่ศูนย์หก นั่นเองค่ะ เป็นบ้าน สอง ชั้นนะคะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันเขาเนี่ยครบแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ในทำเลที่ใกล้เคียงกับสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตลาดเจริญผลดรีมเวิลด์หรือจะเป็น mini Big C นะคะ ก็สามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านพฤกษา สิบเอ็ด ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีป้อมรปภด้านหน้าค่ะ และใครนะคะที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ และการยื่นขอเสนอสินเชื่อนะคะ ก็ฟรีและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และใครนะคะที่สนใจกำลังหาบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์คอนโดอยู่นะคะ สามารถติดตามเราใน อี พี ถัดๆไปนะคะ ได้ทั้ง สอง ช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ที่ J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิ๊งต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ